วันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง มีน้องท่านหนึ่งนะคะ มาปรึกษาอาจารย์เทย่า เข้าไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ได้งานด้วย ตำแหน่งที่มากขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วเงินเดือนนะก็แน่นอนก็มากขึ้นด้วย ซึ่งฟังดูเนี่ยเขาได้งานเนาะมันเป็นเรื่องที่ดีน่ายินดี อาจารย์เทย่ายินดีกับเขานะคะ แต่สิ่งที่เขามาปรึกษาก็คือเขาเกิดความกลัว ความลังเล ว่าเฮ้ยจะไปดีไหม เพราะว่าที่อยู่เนี่ยที่อยู่ทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ สบายดีมันอยู่ใน comfort zone ของเขาค่ะ เขารู้สึกว่าถ้าย้ายไป แล้ว ทำงานให้บริษัทใหม่เนี่ยไม่ได้เต็ม อย่างที่เขาหวังไว้ที่บริษัทใหม่หวังไว้ แล้วถ้าลาออกตรงเนี้ยมันก็ fail อีก เขากำลังอยู่ตรงกึ่งกลางอะค่ะ ระหว่าง comfort zone แล้วการก้าวขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะอาจารย์เทย่าไม่ได้ให้คำตอบเขาหรอก แต่ให้เขาไปคิดดูนะคะว่ามี2เรื่องเรื่องแรกนะคะ ในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่แน่นอน ที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า certainty หรือว่า security มันไม่มีความแน่นอนปลอดภัยหรอก อย่างที่เราเคยได้ยินเนาะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะใครจะไปรู้บริษัทที่เขาทำอยู่ที่เขาคิดว่ามั่นคงมากเลยอะ วันดีคืนดีอาจจะ lay off คนแล้วเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ไม่ได้แช่งนะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีหลายอย่างมันไปไกลมากอะค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เทย่านำมาเป็นหัวข้อในวันนี้ก็คือ เรื่องของ security อะค่ะ บางคนบอกว่ามันต้องมี security อ่ะอันนั้นก็ใช่การวางแผนอะไรในชีวิตอันนั้นใช่ แต่ว่าเราควรจะต้อง เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ออกจาก comfort zone ออกมาซะบ้างนะคะ เราจะได้รู้ว่าในโลกนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา ยังไม่รู้แล้วเราควรจะต้องรู้หรือเปล่านะคะ มีอะไรที่เป็นความฝันเราแล้วเราอยากเติมเต็ม แต่ว่าเราไม่กล้าที่จะออกมา มันมีอะไรไหมที่เรายังไม่อยากจะออกมาหรือว่าอยากทำแหละแต่ว่ากล้าๆกลัวๆลองจ้ำออกมา ลองออกมาทำนะคะอาจารย์เทย่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอยู่หน้ากล้องแบบนี้ หรือมาอยู่ในประเทศอื่น ลองใช้ชีวิตในแบบอื่น ๆ บ้างเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมเรามีชีวิตเดียวนะคะ ลองใช้ ชีวิตในแบบอื่น ๆ ดูบ้างนะคะ แล้วเราจะค้นพบนะคะบางทีก็จะ ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีอย่างอื่นที่เฮ้ยเราก็เป็นได้ เราเป็นในเวอร์ชั่นอื่น ๆ อีกได้นะคะ เราคงเคยได้ยินนะคะว่า when the student is ready the teacher will appear ความหมายก็คือว่าเมื่อนักเรียนพร้อม อาจารย์คุณครูจะปรากฏกายให้เราเห็น ในความหมายก็คือว่าถ้าเราอยากเรียนโน่นเรียนนี่อยากหาข้อมูลอะไรแบบเนี้ยทุกวันนี้มันมีพร้อมนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบคนมาสอนเรา มีโค้ชเป็นหนังสือก็ได้ เป็นรูปแบบ audio book เป็นอะไรอย่างอื่นที่มาสอนเราก็ได้ ฉะนั้นอาจารย์ทยาไม่อยากให้เราจำกัดว่าเฮ้ยฉันเป็น นักจัดซื้ออย่างอาจารย์ทยาเนาะ เราเป็นอย่างอื่นอีกไม่ได้ เรามาเป็นครูได้ไหมอะไรแบบนี้ เรามาทำโปรแกรมเรามาทำอย่างอื่น เรามาเรียนรู้อะไรอื่นๆ เพิ่มเติมได้ไหม นะลอง challenge ตัวเองดู อย่างที่สองนะคะ ก็คือเรื่องการลดอีโก้ตัวเองลง ลดอคติตัวเองลง อะไรที่ใครเคยบอกเราไว้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย เราเป็นแบบนี้ เราอย่าไป label เราอย่าไปติดป้ายของเรา เราเป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ อาจารย์ยาตอนเด็กๆนะ ตัวน้อยๆอย่างเงี้ย ไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้อย่างนี้นะ ฉะนั้นลองคิดทบทวนดูนะคะ อคติอีโก้มันบดบังความสามารถเราอยู่ที่เราซ่อนเร้นอยู่ นั่นก็คือข้อคิด2เรื่องนะคะ แล้วเราจะไม่เสียใจถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว เราได้ทำสิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ